ก็สวัสดีครับผมนะฮะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คือไม่ได้ไก่มาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วครับ ตรงที่ผมอยู่เอ่อระยะมันไม่ค่อยถึงนะครับ หรือว่ามาแล้วอาจจะกดไม่ติดนะครับผม แล้วก็มาทุกครั้งก็ เอ่อ ออเดอร์เยอะทุกครั้งเลยครับ <laughs> ออเดอร์เยอะไม่ว่าทำช้านะครับ ก็คือก็ต้องทำใจนะครับ โอ้โห ทั้งหน้าร้านทั้งคนขับนะครับ เนี่ยก็คือเดี๋ยวไม่มีที่จอดเลยนะ ไม่รู้จะจอดตรงไหนเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกตามจริงนะครับ ว่ามันเยอะจริงอ่ะ รอคิวนานมาก ก็เลยมาขอระบายหน่อยอ่ะ ได้ไงอ่ะ ในมุมมองคนขับนะครับ คือไก่ทอดมันต้องเร็วใช่ไหม แต่นี่คือมันมันช้าครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อออเดอร์มันเยอะแหละ แต่บอกแล้วนะครับ แค่มาบ่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้ว่ามาด่ามาว่าอะไรขนาดนั้นนะ แค่มาบ่นเฉยๆว่าเวลาเราเอ่อเร่งเวลาอย่างเงี้ย เรามาโดนไก่อย่างเงี้ย ไก่มันต้องจุ๊บจุ๊บจับอะไรปกติต้องเอ่อเป็นอาหารจานด่วน เออ อย่างงี้ดีกว่า มันเป็นอาหารจานด่วน มันควรจะเร็วนะครับผม นะ แต่ว่านะ <laughs> โอเคครับผม ก็สวัสดีครับ อ่า ไม่โฟกัสเหรอ โอเค แป๊บนึง โอเคครับ ก็เปิดคลิปมาด้วยเสียงเงียบๆใช่ไหม ก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศนะครับผม นะ ก็คือว่าวันนี้ครับผม โอ้โห ไม่รู้มันจะมืดปะ มองเห็นปะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่แล้วกันนะ โอเคครับ ก็เห็นมุมแล้วนะครับ ก็คือว่าวันนี้ผมได้ เค เอฟ ซี ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับ ทำให้รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันแห่งไก่หรือเปล่า หรือว่ามันมีโปรโมชั่นที่ดีๆนะครับ เพราะว่าเอ่อผมรับได้เนี่ยก็อยู่ในบ้านนะ แล้ววิ่งมาตอนนี้ประมาณสี่กิโล ห้ากิโลนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ได้รับที่บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ นะ เออผมก็เลยอ่ะถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคลิปยาวๆเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้อีกสักตัวไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็เราก็จะมา อ่า ไม่รู้อ่ะ อ่ะภาวนาให้ได้อีกสักตัวหนึ่งเราจะได้มาพูดคุยกันซะหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป ส่งก่อนแล้วกันนะ ไก่วันนี้ได้เยอะมากเลยนะ ผมได้สี่สี่รอบแล้วเนี่ยวันนี้ เนี่ยวันนี้โปรไก่อะหรือว่ายังไงไม่รู้ บอกว่าผมก็ได้บิ๊กซีด้วยไงบิ๊กซีผมก็ได้นะสองครั้ง
อ๋อ
แล้วก็มาโฮมโปรแล้วก็ไปส่งมันเมื่อกี้แล้วได้อีกแล้วเนี่ย ก็คือถ้าได้ปุ๊บมันก็ดีไปอ่ะ แต่บางทีคิวนานนะเนี่ย
อันนี้น่าจะหมดนะรอท่อถ้านั่งกันอย่างเงี้ย
อ๋อรอทอด <laughs> คิวเยอะเลย
อืม
อ้าย
เดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวนะซอยซอยติดพอดีเลยนะ
อืม
กดผิดกดถอยกลับมานะอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งกับโน้นเลยนะ
อ๋อ
ถอยกลับมากดอีกทีนึงว่ามันจะหลุดไปแล้วไงใจมันก็เอ้ยลองแตะดูแม่งติดจริงๆนะ
แนะนำกล่องแล้วยิ่งติดสบายด้วย อ้าย
คนนั้นเขาลืมเลขเขาบอกไม่รู้
นะ
คนนี้
ก็เมื่อกี้ผมก็ลืมนะเมื่อกี้นั่งดูอยู่
เออผมว่าเขาลืมเลขเนี่ยมาก่อนตั้งนาน
อ่า
เพราะมันมีเลขอยู่วางอยู่ถุงนึงตั้งแต่มาเข้าไปเห็นว่าถุงนั้นอ่ะ
จะอ่าอาจจะเป็นของเขาก็ได้เขาสนใจดู Facebook อยู่อะ เมื่อกี้ผมก็สนใจอยู่อะพี่มา
เออ
มาพร้อมกันทำไมพี่ได้ก่อนผมว่าอ่าน่าจะเป็นของผมแล้วแหละ ออเดอร์หนึ่ง
เนี่ยผมว่าชัวร์เลย
ใช่แล้วแหละเดี๋ยวก็โมโหลูกอ่านี่อีกพนักงานอีกมันทำไมไม่เรียกอีก
เออ
โอเคครับตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่ม กว่าๆแล้วนะจะสี่ทุ่มแล้วแล้วก็น่าจะไม่มีโอกาสได้กดเอ่อ เค เอฟ ซี แล้วนะครับเพราะมันก็ใกล้จะปิดแล้วแล้วก็ตอนนี้ผมได้งานและอีกตัวหนึ่งนะครับผม เนาะ ก็น่าจะไปไม่ทันอ่ะเพราะอีกตัวหนึ่งก็โอ้โหยาวไปนู่นเลยครับไม่ได้ใกล้โฮมโปรหรือว่าเอ่อบิ๊กซีเลยนะครับโอกาสได้อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเอ่อไม่มีนะครับผมก็เลยมาสรุปไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้น่าจะเป็นเอ่อไม่ใช่วันนี้สิต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้อาจจะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนหมายเลขสี่เข้าสู่ซอยเศษแปดสิบเอ็ดส่วนห้า
ตั้งแต่ผมทำคลิปขึ้นเป็นต้นไปนะครับก็ช่วงที่ผมทำคลิปนี่ก็จะมีเอ่อโปรโมชั่นวันอังคารนะครับเก้าชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอยู่นะครับหรือว่าไม่ก็เนี่ยตอนนี้เอ่อไลน์แมนเขาทำโปรอยู่นะครับนะโปรของ เค เอฟ ซี ก็ลองลองไปดูนะครับว่ามันอาจจะมีส่วนลดอะไรมันก็เลยเอ่อมีลูกค้ามากขึ้นเพราะว่าปกติอ่ะ อย่างน้อยๆถ้าไม่ได้เลยก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะได้แค่ สองสาม ครั้งเองนะครับนะเพราะว่าผมเอ่ออาทิตย์ที่แล้วรับได้อยู่แค่ครั้งสองครั้งเองนะแต่วันนี้วันเดียวได้รับได้สี่แสดงว่ามันต้องมีโปรแน่ๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้วาร์ปจนมากนะครับแต่มันก็วาร์ปแต่ไม่แต่ว่าเราสะอ่าเรากดได้เอาง่ายๆกดได้สบายอ่ะเอออาจจะเพราะว่ามันเป็นเอ่อออเดอร์แนะนำกล่องด้วยเนาะ ก็มากดกันนะครับช่วงนี้ก็ถ้าใครไม่รังเกียจไก่อาจจะ เอ่อออเดอร์นานจน บางทีก็นานนะ ผมก็แยบๆให้ดูแล้วนะครับ ว่าบางทีก็มารอ ห้าถึงหก คนนะครับ LINE MAN มี LINE MAN มีเอ่อ foodpanda มี Grab อะไรเงี้ยมาเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้แล้วกันนะเออเดี๋ยวแคปแคปหน้าจอให้ดูนะครับ ว่าวันนี้ผมน่าจะน่าจะสี่ตัวแล้วเหลือห้าตัวนั่นแหละจำไม่ได้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปรับงานก่อนนะ